ผมเคยมีช่วงยุบท้องนะครับ ซึ่งมั่นใจมากๆเลยว่ายังไงเราก็ไม่อ้วนง่ายๆครับผม ทำให้คนหลายคนน่ะทักผมว่าน้ำหนักขึ้นนะ ควบคุมน้ำหนักด้วยตัวเองดูครับอ่าก็ลงไปได้นิดหน่อยนะครับผมแต่ก็กลับเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมวนเวียนอยู่อยู่แบบนี้แบบนานมากนะครับผม จนผมได้มารู้จักโปรแกรม ที อาร์ มี ครับ สวัสดีครับผมนายสราวุธนะครับผมอายุ สามสิบสาม ปีนะครับผมเคยมีช่วงยุคทองนะครับกับการเป็นนักเต้นบีบอยและเข้าร่วมทุกการแข่งขันนะฮะตอนนั้นหุ่นคือฟิตเลยนะครับหนักประมาณ หกสิบสาม กิโลกรัมนะฮะ ซึ่งมั่นใจมากๆเลยกับหุ่นตัวเองนะครับผมว่ายังไงเราก็ไม่อ้วนง่ายๆครับผม พอได้มาเริ่มทำออนไลน์นะครับผมทำรายการรีวิวอาหารกาแฟนะครับผม อ่าลูกค้าก็ส่งอาหารมาให้ให้เรารีวิวนะครับออกไปนอกสถานที่บ้างนะครับผมแล้วก็บุฟเฟ่อะไรต่างๆนะครับเรากินกันเยอะมากๆเลยนะครับอ่าแล้วเราก็ไม่ได้เข้าไปเต้นบีบอยอีกเลยนะครับหลังจากนั้นช่วงนั้นเนี่ยผมชอบกินแบบบุฟเฟ่หมูกระทะ จนผ่านไปสามปีครับผมน้ำหนักเพิ่มขึ้นสามสิบกิโลกรัมซึ่งแบบว่าทำให้คนหลายคนน่ะทักผมว่าน้ำหนักขึ้นนะ ผมจึงลองควบคุมน้ำหนักด้วยตัวเองดูครับ อ่าก็ลงไปได้นิดหน่อยนะครับผมแต่ก็กลับเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมวนเวียนอยู่อยู่แบบนี้แบบนานมากนะครับผมจนผมได้มารู้จักโปรแกรม ที อาร์ มี ครับผ่านเพื่อนแนะนำมานะครับผมก็เกิดแรงบันดาลใจว่า ถ้าผมทำได้ผมอยากกลับไปเต้นบีบอยให้ได้อีกครั้งก่อนที่จะอายุมากไปกว่านี้ครับ หลังจากได้ training กับผู้เชี่ยวชาญนะครับผมปรับการใช้ชีวิตตามแผน สาม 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 นะครับเพราะผมอยากจริงจังกับครั้งนี้ให้มันสุดๆไปเลยครับผมผมเลือกปรับจากชีวิตประจำวันแบบเดิมๆนะฮะโดยมีกำลังใจดีๆจากแฟนของผมเองนะฮะเขาจะช่วยเตรียมส่วนที่ทดแทนนะครับมื้อกลางวันนะครับด้วยไมเอทนะครับผมแล้วก็ทิมเช็คตอนเย็นนะครับผมนะฮะและก็ผมกับแฟนผมนะครับก็ไปออกกำลังกายนะครับด้วยกันแทบทุกวันเลยครับผม วันหนึ่งนะครับผมไปกินข้าวกับเพื่อนๆนะครับผมเพื่อนก็เริ่มทักแล้วเฮ้ยไอ้ไปทำอะไรผอมมาเฮ้ยผอมลงนะเนี่ยอะไรเงี้ยผมก็เริ่มยิ้มละเริ่มยิ้มแล้วโอ้โหได้เวลาขายของผมละอ่าผมก็เลยแนะนำบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราเข้าโปรแกรม ที อาร์ มีอยู่นะอ่าเพื่อนก็ขอข้อมูลกันใหญ่เลยทีนี้นะครับผมเพราะเขาเห็นผลลัพธ์จากผมนะครับซึ่งผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนครับผม ผมไม่อยากพูดเยอะเลยนะครับผมไอซ์แคนไฟครับผมตอนนี้นะครับผมทำได้ตามที่ plan ไว้แล้วนะครับผมเพราะบีบอยเป็นกิจกรรมที่ผมเรียกว่าผมคลั่งไคล้มากๆเลยนะครับเล่นทั้งวันทั้งคืนก็เล่นได้นะครับผมผมรักกิจกรรมนี้มากจริงๆนะครับผมดีใจมากนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้เข้าโปรแกรม ที อาร์ มี ครั้งนี้นะครับผมทำให้ผมได้กลับมาทำในสิ่งที่ผมรักอีกครั้งครับผม